สวัสดีค่ะ โอพาเด็กๆมาขับโกคาร์ทไฟฟ้าที่ terminal 21 พัทยา จังหวัดชลบุรี ที่นี่มีสนามขับรถโกคาร์ทไฟฟ้าสำหรับเด็กที่หน้าห้างด้วยค่ะ โดยราคาสำหรับเด็กอยู่ที่ 300 บาท ความเร็วของโกคาร์ทสำหรับเด็ก Max Speed อยู่ที่ 8-16 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เล่นได้ 8 นาที
รู้มานี่ไอ้นี้อันนี้เล่นได้ไหมคะ
อันนี้ได้ เดี๋ยวไปลองนั่ง เดี๋ยวไปลองสามคนนี้เดี๋ยวไปลองนั่งนะครับ ไปมาลองนั่งก่อน
นั่นได้ไหม
ดูได้
พี่เขารู้ได้
111เซน
อ้าวลองนะครับ ลองไปคนนึงก่อน ไปลองนั่งก่อน
ไปแล้วมาลองนั่งก่อน
ลองวัดก่อน
ตอนนี้เด็กๆก็กำลังไปวัดความสูงว่า เวลานั่งบนรถโกคาร์ทแล้ว ขาถึงคันเร่งและเบรกไหม โดยที่ความสูงขั้นต่ำต้อง 110 เซนติเมตรขึ้นไปค่ะ แต่สำหรับพี่ฮิคารุและน้องไอนะ ส่วนสูงถึงสบายค่ะ
ข้ามเลยลูกข้ามไปเลยข้ามไปเลย
ได้ อันนี้ขาไม่ถึง
ไม่ถึง
ไหม
ไม่ถึงเดี๋ยวลอง คนนี้ต้องลองบอกก่อน ลองเดี๋ยวลองบอกก่อน
แต่ตอนที่วัดความสูงของหนูน้อยคาซุมิกับรถ น้องเท้าไม่ถึงคันเร่งกับเบรกค่ะ แต่ก็มีการเสริมเบาะรองนั่งทำให้เท้าแตะเบรกกับคันเร่งได้ค่ะ เด็กๆดูตื่นเต้นกันใหญ่ที่จะได้ขับรถโกคาร์ทโดยเฉพาะหนูน้อยคาซุมิที่ตอนแรกขาไม่ถึง และน้องทำท่าจะร้องไห้ เพราะที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นที่สวนสนุกหรืออื่นๆ หนูน้อยคาซุมิจะไม่ได้เล่น เนื่องจากส่วนสูงไม่ถึงสักครั้ง แล้วก็จะร้องไห้และเสียใจทุกครั้งเลยค่ะ
เป็นไงจะได้แล้วตื่นเต้นไหม อยากขับหรือยัง คิดว่าหนูจะได้ที่เท่าไหร่ แข่งกันนะ
เท่า
ที่เท่าไหร่นะ
เท่า
ที่3เหรอ เอาที่โหลนะ พร้อมแค่ไหน
นั่นดีมาก
เคยขับมาก่อนไหม
ไม่เคยหนึ่งครั้งกับพี่นาง
อ๋อ กับพี่ใช่ไหม
ใช่
คิดว่าครั้งนี้ได้ที่เท่าไหร่
ชื่อปหนึ่งครับ
ที่1เลยเหรอ
ชื่อหนึ่ง
ที่1ใช่ไหม
หนึ่งเดือนสองไปสู้
สู้ๆนะ
อันนี้เป็นใช่ไหมน้องก็มาใช่ชนะแพ้อันเป็นเกณฑ์หรือไม่เกณฑ์ไม่เกณฑ์
ครับผม
โอ้ยเอาที่หนึ่งเลยนะ
แข่งกับพี่คารุเขาบอกจะเอาที่1เหมือนกัน หนูไหวไหม สู้ตายไหม แต่ต้องขับขี่ปลอดภัยนะ ห้ามชนกันนะโอเค
รู้สึกตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหรอ หนูไม่เอาที่1เหรอคะ หนูเอาที่3ใช่ไหม โอเค สู้ๆนะคะ
ก็หนูคิดว่าที่3
คิดว่าเนาะ สู้ๆ fighting เย้ น่ารักจังเลย
อันนี้เดินหน้านะครับ คือสตาร์ท อันนี้คือหยุดนะครับ เวลาขับเหยียบข้างเดียวนะ อย่าเหยียบพร้อมกันสองข้าง เพราะไม่งั้นรถจะไม่ไป หน่อยไว้อย่างนี้ก็ได้ลูกเนี่ยเหยียบไปเรื่อยๆช้าๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบ ฝั่งไหนคันเร่ง ฝั่งไหนคันเร่งขาออกก่อน
โอ้โห เฮ้ยหมี จอดก่อนจอดเบรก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  เบรกเบรก
อย่าเพิ่งเหยียบลูกตอนนี้เหยียบอย่าเพิ่งเหยียบ
ร้อง
เป็นอะไรลูก
กระแทกหน้ากระแทกเปล่า
ร้องอยากพักกันไหม ออกไหมออกไหม
ไม่ร้องลูกไม่ร้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นต่อไหมเล่นต่อไหมคะ
เล่นต่อก็ได้นะ
เล่นต่อไหมไม่ต่อ
โอเค
ตรงไหนลูก จมูกอุ้ยเลือดออกเลย โอ้เลือดออกโดนหนักนะเนี่ย
ได้น้องกระแทก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะลูกนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเจ็บรู้ละเดี๋ยวเพิ่งนะ
รอบสองเมื่อกี้เนี่ยน้องเหยียบรอบนึง
ไม่เป็นไร อะไรมาพาไปหาหมอ
นักกีฬาถอนตัว1คนนะครับผม
ไม่ใช่อันนี้มันเลือดออกจมูกนะ
หาหมอก่อน
รู้เจ็บตรงไหนอ่ะ
ไม่เป็นไรก่อนเอาเนาะมีน้ำไหมมีน้ำไหมน้ำให้น้อง
น้ำในถุง กระเป๋าอยู่ไหนอ่ะที่ชุ่มในนั้นอ่ะเร็วกันไปอ่ะลูก ให้ทิพย์ขึ้นแทนได้กี่รอบ
ไอทิพย์นั่งแทนไป ขับเบาๆไปเสียดาย
มานั่งแทนให้ทิพย์นั่งแทน
เบรกเบรกเอาเลยเลยเบรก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 
โอเค
อันที่หนึ่ง
เก่งแล้ว
เย้บอกความรู้สึกหน่อยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
สามใช่ไหมจะเป็นที่สองจะเป็นที่หนึ่ง
ดีใจไหม
ดีใจ
นี่คารุเป็นไงบ้างบอกหน่อย
สนุกมาก
แล้วเป็นไง
ที่สองเสียใจ
เสียใจ
วันนี้สนุกพอแล้วนะคะคาซึมิได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยนะคะขอตัวไปหาหมอก่อนนะคะบ๊ายบาย สงสาร